พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับขอบคุณพระเจ้านะครับในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านพบที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะครับเรามองย้อนกลับไปเราก็ยังสามารถที่จะนั่งลงแล้วก็ยิ้มแล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้าในเหตุการณ์ร้ายก็ดีเหตุการณ์ที่มีความสุขก็ดีในชีวิตของเราที่ผ่านพ้นมาคุณผู้ฟังครับดังนั้นเราก็จึงเชื่อมั่นอย่างหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันว่าวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะมีอะไรจะเกิดขึ้นกับเราอย่างไรเลวร้ายดีร้ายอย่างไรเราก็มั่นใจว่าพระเจ้าก็จะทรงนำย่างเท้าของเราพระเจ้าก็จะทรงช่วยเราให้เราก้าวข้ามสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ด้วยพระพรด้วยฤทธิ์อำนาจพลังของพระองค์เหมือนกับที่พระองค์เคยช่วยเหลือเราทั้งหลายที่ผ่านมาแล้วพระองค์เคยดูแลเอาใจใส่เราแล้วอย่างไรแน่นอนว่าพรุ่งนี้และในอนาคตพระองค์ก็จะทรงดูแลเราให้ผ่านพ้นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งในช่วงนี้ทางพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ก็ได้แบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายนะครับที่ถีบตัวสูงขึ้นทั้งค่าแก๊สหุงต้มค่าข้าวสารค่าเนื้อสัตว์ที่กำลังแพงขึ้นทุกๆวันนะครับแต่เราขอบคุณพระเจ้าเราก็มั่นใจนะครับว่าพระองค์จะทรงดูแลเราจะทรงเลี้ยงดูเราต่อไปให้ผ่านพ้นเหมือนกับที่พระองค์เคยดูแลเราทั้งหลายผ่านมาแล้วด้วยนะครับและที่สำคัญเรารู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าที่คุณผู้ฟังพี่น้องนะครับได้มีความห่วงใยแล้วก็ได้มีโอกาสถวายทรัพย์นะครับเพื่อสนับสนุนพันธกิจนี้กันเข้ามาขอองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับที่จะอวยพระพรท่านครัวเรือนของท่านอุดรูรั่วในชีวิตในครอบครัวในธุรกิจการงานต่างๆของท่านนั้นเอาไว้เพื่อพระพรทั้งสิ้นที่เข้ามาในชีวิตของท่านจะมีมากมายเพียงพอสำหรับท่านและเป็นพรสำหรับผู้อื่นต่อๆไป สำหรับพันธกิจของพระเจ้าต่อต่อไปด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับความทุกข์ยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยบในพระคำที่เราศึกษากันในช่วงนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่ายิ่งอ่านไปเราจะเห็นมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องราวของการตอบโต้กันไปมาระหว่างโยบเองกับสหายกับเพื่อนของท่านนะครับซึ่งในตอนที่แล้วนะครับเราได้อ่านไปเนี่ยเป็นสหายคนหนึ่งของท่าน ที่ชื่อว่าโสฟาเป็นชาวนาอาเมนะครับท่านก็ได้มีการตอบโต้ ความรู้สึกความคิดหรือคำพูดที่โยบได้แสดงออกมาก่อนหน้านี้ด้วยข้อความที่ชัดเจนนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับโยบนั้นเป็นเพราะว่าโยบนั้นทำความชั่ว และเป็นเพราะว่าโยบนั้นไม่ยอมรับความจริง ไม่สารภาพไม่กลับใจมิหนำซ้ำยังมามองดูตัวเองว่าเหมือนกับตัวเองนะเป็นคนที่สำคัญนักหนา แม้ว่าตัวเองจะทำผิดบาปมาขนาดนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวยังมั่นใจ ยังทะนงตัวเองแล้วก็ยังกระทำตัวเหมือนกับว่าจะทำตัวสูงขึ้นถึงฟ้าสวรรค์เหมือนกับศีรษะจะไปถึงหมู่เมฆแตะท้องฟ้าทะลุฟ้าได้อะไรแบบนี้นะครับเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำอันนี้เพื่อนของโยบพูดนะครับว่าโยบเนี่ยยังไม่รู้อนาคตไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองด้วยซ้ำว่าตัวเขาเนี่ยจะพินาศเป็นนิจอย่างกับอุจจาระของตัวเขาเองคนอื่นๆที่เคยเห็นหน้าเขาเขาก็จะเอ่ยคำพูดมาบอกว่าไม่รู้นะเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่มีเขาอยู่แถวนี้แล้วนี่อะไรทำนองนี้เหมือนกับว่าไม่มีตัวตนไม่มีความเป็นอยู่ไม่มีคุณค่าอะไรที่ใครจะจดจำที่ใครจะมองและที่ใครจะเห็นต่อไปนะครับดวงตาที่เคยจ้องมองดูโยบมองดูคนอาธรรมแบบโยบนี้ก็จะไม่เห็นอีกแล้วสถานที่ที่โยบเคยอยู่ก็จะไม่มีโอกาสได้พบได้เจอโยบได้เจอคนอาธรรมแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับ กระดูกของเขาเคยแข็งแรงเคยเต็มไปด้วยกำลังของคนหนุ่มแต่เรี่ยวแรงนั้นจะนอนลงจบสิ้นลงไปในผงคลีพร้อมกับตัวของเขา คุณผู้ฟังครับนี่เป็นถ้อยคำที่ค่อนข้างแรงมากแล้วก็เป็นถ้อยคำที่เหยียดหยามที่ทำให้โยบนั้นปวดใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับผมเชื่อแน่ว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะครับบ่อยครั้งเราได้ยินคำกล่าวจากพี่น้องจากปากพี่น้องในคริสตจักรพี่น้องที่ร่วมความเชื่อของเรา กล่าวใส่ร้ายหรืออาจจะพูดด้วยความหวังดีนะครับว่า บางครั้งที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเกิดอุบัติเหตุมีความเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตไม่จบสักทีเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องลูกเรื่องสามีเรื่องภรรยาเรื่องงานเรื่องสุขภาพสารพัดสารเพเข้ามาพี่น้องก็มักจะส่วนใหญ่นะครับเคยได้ยินพี่น้องก็จะพูดว่าอ๋อเป็นเพราะว่าเธอต้องสารภาพนะเธอทำความผิดอะไรหรือเปล่าเธอทำบาปอะไรซ่อนไว้มีบาปอะไรปิดบังซ่อนไว้มีราก รากเหง้าของความบาปอะไรที่ไม่ได้สารภาพ ขอพระเจ้าเมตตานะตรวจสอบชีวิตของของเธอแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระเจ้าที่เมตตาพระองค์ไม่สามารถที่จะยอมรับความบาปความชั่วที่อยู่ในตัวของเธอได้ของมนุษย์ได้ดังนั้นถ้าเธอไม่สารภาพไม่บริสุทธิ์ไม่ได้รับความเมตตาจากพระเจ้า ไม่ได้รับการชำระจากพระเจ้าแล้วเธอก็จะไม่มีทางหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้เหตุฉะนั้นต้องกลับใจใหม่นะต้องเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังครับแต่ละครั้งเวลาไปนั่งอธิษฐานไปเข้ากลุ่มก็จะมีแต่คนมาวางมือมีคนเผยพระวจนะว่าเธอมีรากขมขื่นอะไรเธอมีความบาปอะไรตั้งแต่กี่ปีมาแล้วตั้งแต่เธอเป็นเด็กมีรากขมขื่นกับพ่อของเธอมีรากขมขื่นกับญาติคนนั้นคนนี้ตั้งแต่เด็กโอ้ไล่เลียงกันขนาดหนักเลยทีเดียวนะครับซึ่งแบบนี้เราเคยเจอและเคยมีแล้วก็ คำพูดแนวนี้ทำนองนี้เนี่ยก็บั่นทอนจิตใจของผู้คนมากมายเลยทีเดียวที่มาเชื่อพระเจ้าและที่เป็นคริสเตียนแล้วอาจจะไขว้เขวแล้วก็มีความสั่นไหวในความเชื่อได้ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเรามีโอกาสหนุนใจคนอื่นนั้นถ้าเราพูดแบบนี้มันจะเสริมสร้างและมันถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นวิธีการที่เราควรจะพูดหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันที่เพื่อนของโยบแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยที่ได้พยายามหนุนใจโยบ ก็เข้าใจว่าเขาอาจจะมีเจตนาที่อยากจะสร้างโยบให้โยบได้พ้นจากสิ่งเลวร้ายไวๆก็เลยหนุนใจให้เขารีบสารภาพรีบค้นพบความผิดบาปของตนแล้วก็กลับใจใหม่เริ่มต้นใหม่เพื่อที่จะได้พ้นจากความทุกข์อะไรแบบนี้นะครับแต่สำหรับความเชื่อที่โยบยืนยันนั้นท่านบอกว่าท่าน มีความบริสุทธิ์ใจมีความชอบธรรมตลอดเวลาแต่เพียงแค่ว่าเวลานี้พระเจ้ายังอนุญาตให้มีการโจมตีอนุญาตให้มีการให้ร้ายและทำให้ท่านต้องพบกับปัญหาแต่ท่านยังวางใจว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะเป็นผู้เปิดเผยจะเป็นเรื่องที่พระเจ้าจะสำแดงให้และเหตุการณ์ทั้งหมดถ้าเขาผิดจริงเขาก็ยอมรับในในผลที่เขาทำความผิดนั้นด้วยตัวของเขาเองไม่จำเป็นต้องมาซ้ำเติมเขาอะไรแบบนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นบทความหรือการสนทนาโต้ตอบของโยบที่มีต่อสหายของท่านที่กล่าวใส่ร้ายท่านนะครับในเรื่องต่างๆนานาซึ่งวันนี้โยบก็จะพูดให้พวกเขาฟังว่าคนอธรรมนั้นไม่เสมอไปที่คนอธรรมจะถูกลงโทษเพราะว่าคนอธรรมคนบาปคนชั่วร้ายมีมากมายที่เจริญรุ่งเรืองที่ไม่พบกับปัญหาอะไรเลยแม้ว่าคนเหล่านั้นปฏิเสธพระเจ้าด้วยซ้ำไปดังนั้นที่พวกท่านว่าข้าพบกับปัญหานี้น่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ถูกหรือไม่ใช่ความจริงเพราะข้ามั่นใจว่าข้าไม่ใช่คนอธรรมหรือคนบาปแต่อย่างใดเราจะมาอ่านพระวจนธรรมของพระเจ้าวันนี้ด้วยกันนะครับเป็นคำตอบโต้ของโยบอยู่ในพระธรรมโยบนะครับบทที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้เราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับจนจบบทถึงข้อสามสิบสี่เลยนะครับ พระธรรมโยบบทที่ยี่สิบเอ็ดนะครับข้อหนึ่งถึงข้อที่สามสิบสี่ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โยบตอบว่า บ่อยครั้งที่คนอธรรมไม่ถูกลงโทษ แล้วโยบตอบว่า ขอฟังถ้อยคำของข้าให้ดี และให้คำนี้ปลอบใจพวกท่าน ขออดทนหน่อยและข้าจะพูดและเมื่อข้าพูดแล้วก็เยาะเย้ยต่อไปเถอะ ส่วนข้านี้ข้าจะบ่นต่อว่ามนุษย์หรือ ไฉนข้าจึงไม่ควรหุนหัน มองดูข้าสิ และจงตกตะลึงเถิดและจงเอามือปิดปาก เมื่อระลึกขึ้นมาได้ข้าก็หวาดผวาและเนื้อตัวข้าสั่นระริก ไฉนพวกคนอธรรมจึงมีชีวิตอยู่เออจนแก่เฒ่าและเจริญมีกำลังมากขึ้น ลูกหลานของเขาก็ตั้งมั่นคงอยู่ต่อหน้าเขา และเชื้อสายของเขาก็อยู่ต่อหน้าต่อตาเขา เรือนของเขาก็ปลอดจากความกลัว และไม้เรียวของพระเจ้าก็ไม่อยู่บนเขา พ่อวัวของเขาผสมพันธุ์ไม่มีพลาดแม่วัวของเขาตกลูกไม่มีแท้ง เขาส่งเด็กเล็กออกไปอยู่อย่างฝูงแพะแกะ และเด็กๆของเขาก็เต้นรำ เขาร้องเพลงประสานเสียงรำมนาและพิณเขาคู่และเปรมปรีตามเสียงปี่ เขามั่งมีสีสุขตลอดวันเวลาของเขา และลงไปยังแดนคนตายอย่างสงบ เขาทูลพระเจ้าว่า ขอไปเสียจากเราเพราะเราไม่ปรารถนาความรู้ในทางของพระองค์ องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คืออะไรที่เราจะต้องปรนนิบัติพระองค์ ถ้าเราอธิษฐานต่อพระองค์เราจะได้ประโยชน์อะไร ดูเถิด ความเจริญมิได้อยู่ในกำมือของพวกเขาหรือ คำปรึกษาของคนอธรรมอยู่ห่างไกลจากข้า ตะเกียงของคนอธรรมดับบ่อยเท่าใด ความยากลำบากมาเหนือเขาบ่อยเท่าใด พระเจ้าทรงแจกจ่ายความเจ็บปวดด้วยพระพิโรธบ่อยเท่าใด เขาเป็นเหมือนฟางที่ลมพัดไป และเป็นเหมือนแกลบที่พายุพัดไปบ่อยเท่าใด ท่านว่าพระเจ้าทรงสะสมความบาปชั่วของเขาไว้ให้ลูกหลานของเขา ขอพระองค์ทรงตอบแทนแก่เขาทั้งหลายเองเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ทราบ ขอให้ในตาของเขาเห็นความพินาศของเขา และให้เขาดื่มพระพิโรธขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เพราะเขาจะสนใจอะไรเกี่ยวกับเชื้อสายที่เกิดมาภายหลัง เมื่อจำนวนเดือนของเขาถูกตัดขาดเสียแล้ว ผู้ใดจะอาจสอนความรู้แด่พระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงพิพากษาผู้อยู่ในที่สูง คนหนึ่งตายเมื่อยังแข็งแรงเต็มที่สบายและปลอดภัยทั้งสิ้น ตัวของเขาเต็มด้วยน้ำนมและไขกระดูกของเขาก็ชุ่ม อีกคนหนึ่งตายด้วยใจขมขื่นไม่เคยได้ชิมของดี เขาทั้งสองนอนลงในผงคลีดินเหมือนกัน และตัวหนอนก็คลุมเขาทั้งสองไว้ ดูเถิด ข้ารู้ความคิดของพวกท่านและอุบายของท่านที่จะทำผิดต่อข้า เพราะท่านว่า วังของเจ้านายอยู่ที่ไหน เต็นท์ซึ่งคนอธรรมอาศัยนั้นอยู่ที่ไหน ท่านไม่ได้ถามนักเดินทางและท่านไม่ได้รับสักขีพยานของเขาหรือว่าในคราวที่เกิดภัยพิบัตินั้นคนอธรรมมักรอดได้ ในวันแห่งพระพิโรธเขาก็ได้รับการช่วยให้พ้น ผู้ใดแจ้งวิธีการของเขาให้เขาฟังและผู้ใดสนองเขาในสิ่งที่เขาได้ทำ และเมื่อคนหามเขาไปยังหลุมศพก็มียามเฝ้าที่อุโมงค์สำหรับเขาก้อนดินที่หุบเขาก็เบาสบายคนทั้งปวงตามเขาไป และคนที่ไปข้างหน้าก็นับไม่ถ้วน แล้วทำไมท่านจะมาปลอบใจข้าด้วยสิ่งว่างเปล่า คำตอบของท่านไม่มีอะไรเหลือแล้วนอกจากการหลอกลวง จบพระธรรมโยบบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบสี่ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า การถกเถียงเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ และความหวังก็พ่ายแพ้ ในบทก่อนหน้านี้บทที่ ยี่สิบ โสฟาแสดงทัศนคติสุดโด่งของเขาเกี่ยวกับหายนะของคนชั่ว โยบก็โต้กลับด้วยสิ่งที่สุดโด่งพอๆกัน นั่นก็คือเรื่องราวของคนชั่วที่มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองและสงบสุข พวกเขาไล่พระเจ้าออกไปจากเส้นทาง จากนั้นโยบก็เบาลงเล็กน้อยด้วยการพูดว่า ความเจริญของเขาไม่ได้อยู่ในกำมือพวกเขา และปฏิเสธไม่ยอมเกี่ยวข้องกับพวกเขา และความตายอันแน่นอนคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนเท่าเทียมกัน คำพูดเกรี้ยวกราดของโยบนั้นเป็นการแสดงความไม่เห็นด้วยกับความแตกต่างระหว่างโลกในความเป็นจริงกับโลกที่สวยงามตามที่เพื่อนๆของเขานำเสนอ ไม่มีอะไรเป็นธรรมซึ่งนำมาสู่คำถามว่าการที่คุณเป็นคนดีหรือคนชั่ว มันทำให้เกิดความแตกต่างกันในโลกนี้หรือไม่ คุณผู้ฟังครับ แม้เราจะพยายามปลอบใจผู้ที่กำลังมีความทุกข์ แต่ว่าเราอาจจะพูดในสิ่งที่พูดกันซ้ำๆซากๆจนไม่มีความหมายเช่นการพูดกับแม่ที่สูญเสียลูกชายพิการว่าเขาอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้แล้ว คำตอบที่ไม่เป็นที่จุใจ ทำให้ผู้ที่ทนทุกข์รู้สึกทุกข์หนักกว่าเดิม โยบจึงถามว่า ผู้ใดอาจจะสอนความรู้แด่พระเจ้าได้ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราต้องเชื่อในโชคชะตาและใช้ชีวิตไปอย่างเงียบๆแต่ว่าพระเจ้านั้นพระองค์ต้องการให้เราสนทนากับพระองค์ ประเด็นของเรื่องนี้อยู่ที่ว่าเมื่อเกิดความทุกข์ยากขึ้นมา เราควรจะหันไปหาใครดี ซึ่งมีทางเลือกเพียงสองทางคือเลือกหันไปหาพระเจ้าหรือเลือกหนีไปจากพระองค์ โยบเป็นแบบอย่างสำหรับผู้ที่หันไปหาพระเจ้า โดยจะต้องเริ่มต้นจากการยอมพระเจ้าโดยสิ้นเชิงก่อนเป็นอันดับแรก คุณผู้ฟังครับขอให้พระวจนะธรรมของพระเจ้าและแบบอย่างเรื่องราวชีวิตของโยบก็ดีสหายของเขาก็ดีนะครับเป็นสิ่งที่เตือนสติเตือนใจเราทั้งหลายว่าเราจะทำอะไรเราจะทำอย่างไรให้กับเพื่อนของเราในขณะถ้าหากว่าเพื่อนของเรากำลังตกทุกข์ได้ยากเราจะมีท่าทีอย่างไรเราจะพูดอย่างไรและเราจะช่วยเขาอย่างไร ขอให้เรามีสติปัญญาและได้รับการเปิดเผยจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในสิ่งที่เราจะกระทำนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ต้องเดินทาง ทุกก้าวย่างมุ่งตรงไป จุดหมายข้างหน้าเห็นแต่ขอบฟ้าไกลไกล ลำบากเพียงไหนขอเดินตามพระองค์ ก้าวให้ทัน ทุกทุกวันอย่าได้พะวง วางใจพระเจ้าทุกคืนค่ำเช้าชั่วโมงแล้วจะมั่นคงในหนทาง ชีวิต บอกกับใจ ก้าวเดินไป ข้างหน้า อย่าหยุดและคว้าซ้ายทีหลังที ระวังข้างหน้ามีสิ่งเลวร้ายมากมี มาหลอกมาดีมาล่อลวงหัวใจ ก้าวอีกนิด ตามพระคริสต์แล้วก้าว ไป ดูสิดูนั่นประตูสวรรค์รำไร คงอีกไม่ไกลเราต้องได้ชื่นชม บอกกับใจ ก้าวเดินไป ข้างหน้า อย่าหยุดและคว้าซ้ายทีหลังที ระวังข้างหน้ามีสิ่งเลวร้ายมากมี มาหลอกมาดีมาล่อลวงหัวใจ ก้าวอีกนิด ตามพระคริสต์แล้วก้าวไป ดูสิดูนั่นประตูสวรรค์รับไร คงอีกไม่ไกลเราต้องได้ชื่นชม คงอีกไม่ไกลเราต้องได้ชื่นชม